เทศบาลตำบลตะกางจังหวัดตราด จัดโครงการอนุรักษ์สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นตำบลตะกาง มุ่งอนุรักษ์และส่งเสริมการเรียนรู้วิถีท้องถิ่น นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดโครงการอนุรักษ์สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นตำบลตะกาง ณ สนามหน้าเทศบาลตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราด โดยนายอภิเดชบุญล้อมนายกเทศมนตรีตำบลตะกางได้กล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นพร้อมสร้างความสามัคคีและความภาคภูมิใจในชุมชนรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลตะกาง โดยในงานนะคะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นพิธีบูชาธรรมขวัญข้าวการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นตำข้าวเม่ารางกระบกมวยตับจากและการแสดงการละเล่นพื้นบ้านของเยาวชนค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการประกวดเย็บหมวกใบจากและซุ้มอาหารพื้นบ้านให้ผู้ร่วมงานได้ชิมฟรีอีกด้วยค่ะ ซึ่งการจัดโครงการนี้นอกจากเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้แล้วยังช่วยสร้างการเรียนรู้แก่คนรุ่นหลังและเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นโดยที่ประชุมได้รายงานผลการติดตามชีวิตแม่วัยรุ่นเช่นการได้รับเงินอุดหนุนหลังคลอดและการศึกษาทั้งในและนอกระบบพร้อมทั้งหารือแนวทางการช่วยเหลือโดยความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาสังคมบ้านพักเด็กและศึกษาธิการจังหวัดตราดนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 และพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาเช่นการประเมินมาตรฐานบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นพร้อมมาตรฐานการป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับอำเภอเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตวัยรุ่นอย่างยั่งยืน